สายฟ้าปลุกข้าให้ตื่นขึ้น
ก็กลับสวัสดีชาวซักก้าทุกคนด้วยครับ อยู่ผมแล้วนะครับเอกนะ ก็อยู่ในช่วงวิจัยในส่วนของ Bolt Baron นะครับ สิ่งที่เราจะทำการวิจัยก็เป็นในส่วนของโล่ในส่วนของนี่นะครับ Secret Protection นะครับ แล้วก็ combo ในส่วนของนะครับ Regrowth เนาะ พลังแฝง Regrowth เนี่ยมันจะทำการในส่วนของฟื้นฟูและโล่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หาก เอช พี เป้าหมายน้อยกว่า ห้าสิบ จะทำให้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวมองว่า Bolt Baron ต้องเข้าไปนัว แต่จะมีอีกชิ้นหนึ่งในส่วนของที่เราบิวมันเนี่ย จะเป็นไอเทมใช้ภายนอก อาจจะขายอาโกนี่ทิ้ง เพื่อไปออก สิ่งที่เรียกว่า Frost Guard แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่วาระ ส่วน rune ก็จะเป็น rune เดิมนะครับ rune เวทปกตินะ พลังเวท หกหก จอกอเวท หกสี่ นะครับ เวทแวมไพร์สิบ แล้วก็ความเร็วในการโจมตี สิบสอง หรือ หรือ หรือจะเล่นในอีกแบบหนึ่งก็ได้ อืม แต่อันนี้มันมีความเร็วในการเคลื่อนที่เห็นไหม มีเวทแวมเออไอ้นี่มาให้ เดี๋ยวสูตรของเราก็จะเป็นในการออกไอ้นั่นเต็มก็ได้นะครับ มีความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ได้ เล่นในรูปแบบไหนก็ได้ ส่วน Challenger แล้วแต่วาระ รอก็ได้ วีก็ได้ Flicker ก็ได้ ถ้าแบบกลัวก็เอา Flicker แต่รอนี่นัวได้ แล้วก็วีค แล้วแต่นะครับ ว่าจานไหนก็ได้นะ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่า แล้วก็ดู เดี๋ยวรอบนี้ผมเล่นกับเพื่อนนะ โอเค เดี๋ยวทำการอัดเสียงพระ เอย อัดเสียงทับไป จะได้เล่นกันชิวๆ ดู หกสิบ frame rate กัน ไป
สู่ อาร์ โอ วี
ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นในส่วนของ Bolt Baron Mid Lane เนาะ ตานี้ก็เป็นในส่วนของ Challenger Flicker นะครับ ตอนนี้ผมเล่นกับเพื่อนเนาะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มันชื่อว่านิวนะครับ วันนี้มันกำลังโหลดเกมใหม่อยู่ด้วยนะ อ่า ประมาณนี้ สิ่งสำคัญที่เราเล่น Bolt Baron เนี่ยครับ มันจะแตกต่างจาก Mage Fighter ตัวอื่น ถ้าผมจะไม่ผิด ผมนับ <laughs> ผมนับกิลเดอร์เป็น Mage Fighter ได้ไหม ตัวหนึ่ง สักตัวหนึ่งก็ยังดี เอาหยอกหยอก เอา Mage sup Mage sup แต่มันเก่งนะ กิลเดอร์ skill มันคล้ายกิลเดอร์ครับ จินตนาการ กิลเดอร์ที่พิ้วกว่า แต่มันก็นะ เป็นกิลเดอร์สายเสริมพลังที่ไม่มีล็อกขา ประมาณนั้น ตัวมันก็จะ trade ประมาณนี้ครับ trade กับมาลอดได้ trade อเลเตอร์ได้นะ ต้องดูตามสถานการณ์นะครับ นี่เขาวางท้าสองใส่ผมแล้ว เนี่ยไม่ดูหรอก แต่ช็อตนี้รู้สึกว่า ผมจะเห็นเพื่อนผม เข้าไปนัว เออ แล้วก็ก็ตามนั้นแหละครับ นะ ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ความผิดของเราก็ first blood ไปฝั่งของ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มารอด อืมพูดยากเหมือนกันนะ บางจังหวะแบบ อืม มันก็เล่นได้บางจังหวะมันก็เล่นไม่ได้ครับ อันนี้ offlane โดนกดนะครับเราต้องวิ่งไปช่วยเนาะฝั่งก็ก็มีในส่วนของ Bolt Baron เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นตามที่วิจัยในส่วนของ เรียกว่าพลังแฝงแล้วกันพลังแฝงใหม่เห็นเออเห็นเรื่องอะไรนะ เห็นในส่วนของ roam ของ roam ใหม่หน้าตาแบบใหม่ค่อยรอดูแล้วกัน คงอัปเดตเร็วๆนี้แหละแต่เซิร์ฟ beta เขาอัปเดตแล้วเนาะนี่ก็เก็บไปนะครับฝั่ง Bolt Baron ฝั่งข้ามเนาะ ถ้าจะไม่ผิด Bolt Baron ฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นในส่วนของตีเร็วนะครับตาม top เซิร์ฟเนาะแต่เราออกรองเท้า เจาะเกาเวทนะครับเน้นแรงไปเลยเนาะผมกลัวแบบตีไม่ตีไม่เข้าแค่นั้นเอง อืม แค่นั้นเลย เพราะรู้สึกว่าเหมือนพี่บอมจะบอกว่ามันต้องใช้ item ภายนอกครับ อืมใช้พวกไอ้ Sven Thunder มันไม่คุ้ม ก็เลย ออกผมก็จะออกแบบ Boomstick ออกอโพออก Agony ครับ Agony เผื่อเผื่อแบบ เลือดฝั่งตรงข้ามก็เหลือน้อยให้เก็บ ให้ passive ของ Agony ทำงานเนาะหรือไม่ก็เคลียร์ creep ตัวใหญ่ๆเดินช้าๆมันยังไม่ตายก็ใช้ passive ติดจากตอนกด ulti แล้วก็ท่าสองเนาะ Agony แล้วก็ท่าหนึ่งที่เดินวิ่งผ่านเนาะ ท่าหนึ่งเวลากด skill นี้มันจะ เป็นโล่นะครับสังเกตนะ ฟิลกิลเดอร์แต่กิลเดอร์มันต้องกดโดนคนแต่อันนี้กดไม่โดนคนก็ได้ ประมาณนี้ นี่ครับโป๊กประมาณนี้นะ ผมว่าจะเจ็บคอไปหน่อยครับเพราะว่าวันนี้พูดนานมากคุยกับเพื่อน ตรงนี้คอพังอันนี้เรื่องจริง ก็ประมาณนี้ครับเล่นไปชิวๆสบายๆนะ ก็จังหวะนี้เลนบนนะครับโดนนะอีชาโดนปิด รู้สึกว่าเพื่อนผมจะโดนปิดนะครับแล้วก็ไปเติมเพื่อนทันเนาะเพื่อนผมเล่นประจวนนะครับตอนนี้ อันนี้ก็ในส่วนของท่าสองนี่ถ้าอยู่ใกล้ๆมันผลักออกนะครับถ้าอยู่ไกลคือการสตันเนาะ อืม คร่าวๆประมาณ แต่ stack คือการรี skill อะครับ ทุกคนน่าจะดูหลายๆช่องกันแล้วแต่ช่องเรามันอาจจะทำช้าเพราะรู้สึกว่า ตอนที่มันมาใหม่ๆอะ <coughs> โทษนะ ตอนที่มันมาใหม่ๆอะผมรู้สึกว่าตัวมัน ตัวมันก็ curse ใช้คำว่าคำสาปได้เลย หาจุดบกพร่องมัน คือตัวมันเบาครับอยากให้แบบ skill หนึ่งแบบแรงๆหน่อยเขาอัพ เอ พี เอ ดี เสริมมาหน่อยสักนิดนึง แต่เขาบอกว่า ค่าพลังเป็นค่ารวมครับออกกายภาพออกเวทมันก็ นับค่าสูงสุดโดยรวมเนาะ อืม มันก็จะแรงอยู่ตรงนั้น แต่ตัวมันเล่นได้เรื่อยๆครับข้อดีของมัน ผมก็เลยชอบอันนี้เล่นบนแตกเนาะ แต่อันนี้รู้สึกว่าเพื่อนผมจะโดนกดช่วงต้นเกม แต่ก็เล่นได้แล้ว late game เพื่อนผมก็จะช่วยในส่วนของการเดิน for team ผมเปิดไมค์นะ อืมแต่อันนี้อัดแยกเพราะว่าเผื่อแบบเพื่อนเขา ไม่ไม่ค่อยสะดวกพูดก็เลยแบบอัดแยก ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้น่าจะเป็นช่วงประมาณตีสี่ยี่สิบเอ็ด ตอนผมอัดเสียงทับเนาะ เพราะแบบผมก็อยาก ให้ทุกคนดูแบบ frame rate มันไม่กระตุกบ้าง ขนาดผมเล่นมันยังรู้สึกกระตุกเลยแบบเซ็งมาก ในจังหวะนี้ก็เป็นในส่วนของคิวก็อตไฟนะครับ เรากด ulti นะครับ ulti คือการเสริมพลังเนาะเป็นการตีกระจายสามสามทิศนะ จะเรียกว่ากระจายสามทิศดีไหมก็ ก็เท่ดีอะในจังหวะนี้คือวัดเลยนะครับวัดกับ Bolt Baron ถ้าเจอ Bolt Baron ด้วยกันส่วนตัวผมมองว่า มีสองเผื่อสองไว้ก่อนนะผลักออกแล้วตีไอ้นี่คุ้มกว่าแต่ถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเขา กดหนึ่งเคาน์เตอร์เราก็เขาอาจจะเสียเลือดน้อยครับแต่ต้องดูจังหวะนะ ถ้าจังหวะเขาแม่นกว่า timing เขาแม่นกว่าเป๊ะกว่าก็ มันก็อาจจะพลาดไง ในส่วนตัวเราอืมตัวเรามันอาศัยเชิงครับเจอตัวเดียวกันต้องใช้เชิงอย่างเดียวนะ ใช้เชิง offlane วัดเนาะ ใครเล่น offlane บ่อยๆเหมือนผมนะจะเข้าใจ นี่นะครับ อยู่ใกล้ๆคือการผลักออกนะถ้าอยู่ใกล้มากคือผลักไกลมากนะ อืม ประมาณนี้ Bolt Baron ขอโทษด้วยในเรื่องเสียงครับอาจจะแบบเจ็บคอ เสียงมันก็เลยแบบ กำกำกลมๆหน่อยไม่รู้ว่าอัดมาแล้วมันจะดีขึ้นไหม อืมอยากลองฟังอยู่เหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็โป๊ไปครับให้หมิงเขารับแทนเราเนาะเราก็เล่น ประมาณนี้ เห็นไหม สไลด์ตี กดสองกดหนึ่งตีกดสองตีเก็บ stack รัวๆตัวมันก็ประมาณนี้แหละ ใช้ไอเทมภายนอกมันจะดีกว่าเพราะว่าในส่วนของไอเทมภายนอกมัน ข้อดีของไอเทมภายนอกคืออะไรรู้ไหม ปิดสกอร์ง่ายกว่า แต่ไอเทม ที่เอาไว้ตีแบบนัวๆก็เก็บ stack ไวรีไว ก็ถือว่าแล้วแต่วาระ เล่นสายไหนก็ได้นะส่วนตัวผมชอบสาย <laughs> เออ Holy Holy Summoner มันดูเคิร์ดดีมันแบบมีนกนกกระจิบมาช่วยตีเออชอบ แต่ถ้าแบบเล่นจริงจังก็ ต้อง Secret Protection กับไอ้นั่น Holy Thunder ผมว่า work ถ้าแบบเอาจริงจังนะ อืม แบบ จะวัด ลมตีเนี่ยครับประมาณนี้นะ อยู่ที่จังหวะจริงๆส่วนอยู่ที่จังหวะจริงๆ ประมาณนี้ประมาณนี้ ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดผมถอดไมค์นะครับใช่ไหมเออลืมบอกเรื่อง ulti ulti มันข้ามขื่อได้นะในหลายๆช่องก็น่าจะรีวิวกันไปแล้ว แต่ส่วนตัวมองว่าสุดท้ายแล้วตัวมันยังต้องพึ่งพาในส่วนของไอเทมภายนอกครับ ไอเทมภายนอกคืออะไร อาทิเช่น Agony ไอเทมภายนอกคือไม่ใช่ไอเทมเสริมพลังงงไหม ไอเทมที่ใช้แล้วมีผลต่อ creep ต่อคนทันที พวกอาโซนี่ Boomstick เอ่ยนะครับนี่คือไอเทมภายนอกที่จำเป็นต่อ Bolt Baron นะ ส่วนตัวมองว่าอย่างนี้นะ ต้องรอปรับมาครับ ถ้าสมมุติว่าปรับมาแล้ว อัพในส่วนของ เอ พี แรงขึ้นก็จะดี มันจะได้แบบว่าออกในส่วนของ Sven Thunder นะ หรือไม่ก็ต้องให้เขาอัพ Sven Thunder เสียดายเขาแก้บั๊กในส่วนของยอนเวทไปแล้วนะ ไม่งั้นแล้วป่านนี้เราได้เห็นยอนเวทกันแล้ว จังหวะนี้ก็คือการ trade ออกมานะ รู้สึกว่าผมจะรอดอยู่ หมิงก็ช่วยผมมา ต้นเกมหมิงอาจจะแช่เลนนะครับ เพราะว่าต้องยืนคู่สจวตเนาะ แต่สจวตตานี้ไม่ได้เอา Holy Summoner มา เอาในส่วนของฮาชิมี่มาครับ เอารวยไวเนาะ อาจจะเพื่อนผมอาจจะพลาดไปนิดนึง ผมลืมบอกเพื่อนด้วย แต่ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เอาเล่นสนุกเอา พอพอประมาณ ตาแรกรู้สึกว่าจะแพ้เพราะว่าเอาไป offlane มั้ง อืม แต่ตานี้ต้องเอามา mid ครับ เพราะตามคลิปที่เราพูดช่วงต้นคลิปเนาะ ก็เลยมาคิดในส่วนของ mid lane มา ส่วนตัวมองว่า mid lane ก็เท่ดีครับ ตัวมัน high trade ระยะยาว trade ระยะสั้นก็ได้ แต่พยายามอย่าลืมพลาด อย่าลืมแบบเราจังหวะไหนมันเข้าสุดได้ จังหวะไหนเข้าสุดไม่ได้ก็ต้องดูตามเกมครับ อาทิเช่นเนี่ยคือตอนเขาเข้าอยู่ อย่างเงี้ยเราไป trade เขาตรงๆไม่ได้ก็งงไหม แต่ถ้าตานี้แบบอีชาแบบฟรีก็โอเค ตานี้เฟอร์บอลเล่นดีนะครับ ต้องบอกอีชาเล่นดีสิ บอกเฟอร์บอลเฉย แต่เฟอร์บอลมันเก็บโหดครับ ตีมันตีแรงมากมากนะครับ ไปตีแม่มันตาย <laughs> ไปตีอีชาตายนี่คือแย่เลยนะ เห็นนะ แรงไหม อืม แรงอะ แต่ผมยิงสไลด์ยิงอีกทีนึงโคตรแรง นี่คือคำว่าไอเทมภายนอก แต่ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่า Bolt Baron มันเกิดยังไงมันก็แรงอยู่แล้วครับ ตัวมันต้องอาศัยจังหวะจริงๆนะ เห็นปะ ผมก็ดึงเชิญนะ มา ไอเทมเสริมพลังที่คิดว่าดีที่สุด เป็นไอเทมใช้ภายในคืออโพชิ้นเดียวเลย ส่วนตัวมองว่างั้นนะ ถ้าชิ้นอื่นผมไม่รู้ แต่อโพผมว่าดี เก็บตัวในส่วนของคาแรคเตอร์ไปได้นะ แต่นี้ผมรู้สึกว่าผมพลาดมั้ง ช็อตนี้หรือเปล่า จำไม่ได้เลย ผมโดนจังหวะนี้มั้ง โดนโบโดดมาต่อย เรียบร้อยครับ ผมแตก ตายตัวเดียวด้วย ในตานี้ ก็เลยบอกให้ ถ้าจะไม่ผิดบอกให้นิวรีบจบนะครับ เพราะว่าไหนๆก็เขา เอ่อ อะไรนะ อนาไลยูเซลสี่คนแล้วก็เลยแบบ เออ บอกนิวแบบ เออ จบเลยก็ได้ ก็เลยไม่เป็นไร ตอนนี้ก็เลยชิลหน่อย คร่าวๆมานี้กันนะครับ ในส่วนของ Bolt Baron mid lane เล่นได้หลายสาย ตัวละครมันยืดหยุ่น แต่รอให้เขา buff ส่วนตัวผมมองว่ายังไงก็ buff เดี๋ยว skin จะมานี่ ใช่ปะ ก็คร่าวๆมานี้กันนะครับ ในส่วนของ รีวิวแบบตามสไตล์ช่องเรานะ ก็เซตไอเทมส่วนตัวมองว่า Secret Protection กับ Holy Thunder คุ้มกว่า แต่ top เซิร์ฟเขาเล่น เอ่อ Holy Summoner ถ้าเอาไป offlane นะผมสส่วนตัวผมเชียร์ Holy Summoner อืม แต่ถ้า mid lane ต้องเอา Secret Pro กับ Secret Pro กับไอ้นั่นไป อืม Holy Thunder แล้วแต่วาระครับ ตัวมันเล่นง่ายอยู่ แต่จะเล่นยังไงให้เก่งนั่นต้องฝึก อาศัยความเข้าใจก็ได้ไปในส่วนของ เอ็ม วี พี นะ ตาที่แพ้ก็ เอ็ม วี พี นะ อืม ไม่แย่เลย ตัวละครมันสนุกมากคร่าวๆมานี้ครับ นี่ครับผมออกบูมซิกออกอโป ออกอาโกนี่ แล้วก็สปูกี้มาร์กนะหรือช่องหนึ่งออกคร่าวๆมานี้นะครับ
ฟ้าจะทำลายทุกสิ่ง กลัวก็วิ่งหนี แต่ข้าไม่
ก็เป็นไงบ้างในส่วนของ Lord of the Thunder หรือ Bolt Baron นะครับ ก็ส่วนตัวมองว่าเล่นได้ตั้งหลายสายนะ อืม ได้ทั้ง Flicker ได้ทั้ง Weak แล้วก็ Roar แล้วก็จริงๆ ดี ซี ก็น่าเล่นนะ ไม่แย่เท่าไหร่ แต่เซตสำหรับเซตเพิ่มเติมจะเราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ จะมีอยู่เซตหนึ่งที่ผมสนใจอยู่ก็คือนี่อโพบูมติกขึ้นเดเดมเลยเนาะ แต่ของเราตอนเล่นเราจะขึ้นอากูนี่ด้วยเนาะอืม เผื่อเผื่อไว้แบบ ฝั่งตรงข้ามโดนไปนิดนึงแล้วมันไม่ตายก็แบบให้อาโกนี่กัดนะครับอืมอันนี้เผื่อๆไว้เฉยนะสำหรับใครจะเล่นสายของไอ้นี่ สายสายนี้สายนี้ อืม ในส่วนของ Holy Thunder ก็ได้ หรือ Holy Summoner ต้องเป็นสายเน้นการโจมตีความเร็วนะครับ แต่ส่วนตัวมองว่า อืม ก็ได้อยู่ แล้วแต่สายนะครับ ส่วนพลังแฝงผมเป็นเป็นรีโกฟนะ แล้วก็ยืนในป้อม เดือดๆนี่ครับ Tower Basing เนาะสำหรับใครพี่น้องคนไหนเล่นสายไหนก็มาแชร์กันได้ครับ ผมหา main Bolt Baron อยู่นะ อืม แต่ตัวมันอาจจะเล่นยากนิดนึง ต้องอาศัยความเข้าใจครับ ก็ประมาณนี้กันนะครับ ก็ชอบกดไลค์ด้วย
ฟ้าจะทำลายทุกสิ่ง
ตัวก็วิ่งหนี แต่ข้าไม่
ข้าไม่
ก็อาจจะเจ็บคอนะครับ ก็อาจจะพูดเสียงแปลกๆนะ ก็คร่าวๆมานี้กันครับ ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นกำลังใจคุณทำคลิปใหม่ครับ ส่วนจะเป็นคลิปแต่แต่นะก็ฝากติดตามมาด้วยนะ วันนี้ฝากไว้แค่ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะ จ้าเนบัตตะเนะอย่าลืมกันแล้วล่ะ กด subscribe บาย กลับไปด้วยรูป splash art ของเราครับ Lord of the Thunder สายฟ้าจะทำลายทุกสิ่ง ตัวก็วิ่งหนี แต่ข้าไม่